หากเอ่ยชื่อ ณ ณภัทร วิไกรุ่งโรจน์หลายๆคนอาจจะจดจำได้จากภาพยนตร์โฆษณามากมายที่ผ่านมาตั้งแต่หลายปีก่อนจนถึงตอนนี้บางก็รู้จักเขาจากผลงานการถ่ายแบบและในมิวสิกวิดีโอเพลงฮิตของศิลปินคุณภาพแต่อีกส่วนหนึ่งก็ได้รู้จักเขาในฐานะนักแสดงจึงพูดได้เลยว่าณ ณภัทรนักแสดงหนุ่มที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงไทยในวันนี้กับความสามารถที่เต็มเปี่ยมและศักยภาพทางการแสดงที่เจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆแม้ในตอนแรกงานในวงการบันเทิงจะไม่ใช่เส้นทางที่ณปักหมุดหมายไว้ให้เป็นอนาคตเพราะณจะเลือกเรียนทางด้าน Product Design ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังโดยมีความตั้งใจที่จะมีคอลเลกชันเฟอร์นิเจอร์ที่เขาออกแบบได้วางจำหน่ายรวมไปถึงเปิดแบรนด์ของตัวเองและเขาก็ทำความฝันนี้ให้สำเร็จภายใน1ปีครึ่งหลังจากเรียนจบและเข้าทำงานเป็นดีไซเนอร์ออกแบบโซฟาให้กับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์แบรนด์หนึ่งและมีคอลเลกชันเฟอร์นิเจอร์จากการดีไซน์ของเขาออกวางจำหน่ายซึ่งนับเป็นผลลัพธ์ที่เขาพอใจแต่ในขณะเดียวกันณก็ได้รับโอกาสในการทำงานในวงการบันเทิงโดยเริ่มต้นจากการถ่ายภาพยนตร์โฆษณาของแบรนด์สินค้าต่างๆรวมไปถึงการเดินแบบและถ่ายแบบซึ่งทำให้ในช่วงนั้นณเริ่มเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาจากผลงานสื่อต่างๆบ้างแล้วแต่เมื่องานในวงการบันเทิงเข้ามามากขึ้นจนอาจส่งผลต่อการทำงานประจำณจึงวางมือจากงานดีไซเนอร์และวางเป้าหมายใหม่พร้อมเบนเข็มเข้ามาลุยงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่โดยเขาเริ่มมีผลงานที่ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆทั้งการแสดงมิวสิกวิดีโอของศิลปินมากมายอาทิเพลงตัวแถมของวงมีนเพลงรางวัลปลอบใจของส้มมารีเป็นต้นรวมไปถึง FJ จัดรายการเพลงในคลื่นเฟล็กอีกด้วยและเข้าสู่การเป็นนักแสดงเต็มตัวในบทบาทคาแรคเตอร์ที่หลากหลายในละครและซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่องอาทิตย์อัสดงซีรีส์ด้ายแดงซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ซีรีส์ร้านยารักษารักจากนั้นก็ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงนำครั้งแรกในซีรีส์ Voice in the Rain เสียงรักในสายฝนและในตอนนี้อีกหนึ่งผลงานของณที่กำลังได้รับการพูดถึงคือบทตะวันใน KinnPorsche The Series และในเร็วๆนี้กับผลงานที่หลายๆคนกำลังรอคอยอย่าง Bad Guy โดยณเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องฝีมือการแสดงทั้งเอ็มสุรศักดิ์ก๊อตจิรายุหยวนกวินรัตน์และนิ้งชัญญาซึ่ง Bad Guy เป็นซีรีส์รีเมคโดยมีต้นฉบับจากเกาหลีใต้และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นการนำซีรีส์ดังและปังมากมาสร้างในเวอร์ชั่นไทยจึงมีความคาดหวังจากผู้ชมอยู่ไม่น้อยนอกจากนี้ ณก็ยังมีอีกหนึ่งผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ คือซีรีส์เรื่อง Return Man ยอดนักรักทวงคืน ร่วมกับอเล็กธีรเดชและแพทชยานิตอีกด้วยครับ และอีกหนึ่งหมุดหมายในวงการบันเทิงของณในวันนี้คือการแสดงภาพยนตร์ แม้ณจะยังตอบไม่ได้ว่าเขาจะยืนอยู่ตรงนี้และมีโอกาสดีๆ ให้เข้ามาให้เขาร่วมสร้างสรรค์ผลงานในวงการบันเทิงถึงเมื่อไหร่ แต่เชื่อได้เลยว่าทุกๆงานและทุกๆผลงานการแสดง ณได้ใส่ความตั้งใจเข้าไปเต็มร้อย ทั้งยังพร้อมที่จะเรียนรู้ ปรับปรุง เพื่อนำสู่การเติมเต็ม และพัฒนาศักยภาพทางการแสดงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆผลงานที่ได้รับโอกาสและความไว้วางใจครับ